ที่จังหวัดยะลานะคะ มีการจัดชุมนุมรอบกองไฟค่ะ พาไปดูบรรยากาศของการจัดกิจกรรมรอบกองไฟค่ายต้นกล้าประชากรคุณภาพ วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาค่ะ โดยมีนางสมพรกิติสาธรผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงพระยายะลานะคะ เป็นประธานในการจุดไฟแล้วก็กล่าวเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ โดยจะมีหัวหน้าซูลูค่ะนำสมาชิกเต้นรอบกองไฟ มีตัวแทนของกลุ่มแห่ขบวนพุ่มสลากค่ะ ขบวนนางรำ แล้วก็ยังมีกิจกรรมนันทนาการก่อนที่จะมีการแสดงในชุดต่างๆ จากกลุ่มนักเรียนนักศึกษา สิบ กลุ่มกว่า สามร้อย คนที่มาร่วมกันชุมนุมรอบกองไฟ ทั้งการแสดงที่สื่อถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การแสดงเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติด ทั้งร้องทั้งเต้นสร้างสีสันความสุขความสนุกสนานได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็ทำให้นักเรียนมีความรักความสามัคคีศรัทธาในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีระเบียบวินัยรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองเคารพสิทธิกติกานะครับแล้วก็ประพฤติตามระเบียบกฎของวิทยาลัยนะครับเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมและที่สำคัญสามารถอยู่ร่วมกับสังคมอื่นได้นะครับก็คือในพื้นที่ของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับได้อย่างมีความสุขนะครับไม่สร้างความแตกแยกเปรียบเสมือนดอกไม้หลากสีที่ประดับอยู่ในใจกันใบเดียวกันได้อย่างสวยงามครับ